โอ้ ตื่นเต้นทุกครั้งครับที่มาร่วมงาน award แล้วก็ ดีใจกับแฟนๆทุกศิลปินด้วยครับผมที่มาวันนี้แล้วก็เจอพวกเราแบบหลายท่านมากก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนฮะ
เกือบทุกปีเลยเนาะที่เรามาร่วมปีนี้ความยิ่งใหญ่มันมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ใช่ครับ ปีนี้ก็ หนูกับเฮียมีเข้าชิงรางวัลด้วยครับก็วันนี้มาลุ้นลุ้นมากๆเลยครับว่าพวกเราจะได้หรือเปล่า
ในทุกปีเลยก็ได้รับการเสนอเป็นผู้ยอดนิยมความรู้สึกเราเป็นไงบ้างพี่นิว
ก็ดีใจที่แบบแฟนๆยังอยู่กับซี-นุนิวยังอยู่กับพวกเราจนถึงวันนี้ครับก็ เวลามีงานโหวตแฟนๆก็จะโหวตให้ตลอดเลยงานนี้ก็เช่นกันครับวันนี้ก็รอลุ้นครับ
ตลอดระยะเวลาหลายปีที่อยู่แฟนคลับเป็นไงบ้างนี่นิวที่มันแบบว่ายังไม่เคยยอมทิ้งทีของนิวเลย
มันอิ่มอกอิ่มใจครับแบบเหมือนผมมาก็กลัวว่าวันหนึ่งแฟนๆจะแบบเบื่อเราหรือเปล่าแล้วเขาจะทิ้งเราไปหรือเปล่าก็ขอบคุณคนที่ยังไม่ทิ้งกันนะครับ
ครับผม
วันนี้แฟนๆก็มาหาเยอะแยะเลย
นี่เป็นไงบ้าง
ผมต้องรู้สึกดีใจมากนะอย่างที่เคยบอกไปว่า มันก็ผ่านระยะเวลามานานมากขอบคุณทุกคนที่แบบคอย support และร่วมโหวตแล้วก็ support ทุกผลงานไม่ว่าจะเดี่ยวของเฮียของหนูแล้วก็คู่ของเรานะครับผมก็น่ารักแล้วก็อบอุ่นใจมากครับผมวันนี้ก็รู้สึกแบบอบอุ่นใจมากที่แบบว่าทุกคน มาหาพวกเราด้วยแล้วก็มาหาเด็กดูกันดีอย่างเงี้ยครับดีใจอยู่แล้วครับ
ครับหลายสิ่งหลายอย่างที่แฟนคลับรอคอยเป็นอย่างมากเลยคือผลงานคู่เรื่องต่อไปที่กำลังรอก็น่าจะได้ทั้งคู่ทีก็ที
ทีนี้แหละฮะ
ใช่ครับก็
นี่แหละฮะ
ตอนนี้ก็ใกล้เปิดกล้องแล้วครับเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอแต่ว่า เรื่อง Zomvivor ก็ใกล้ปิดกล้องแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ทีเนี้ย หลายคนบอกว่า มันเวลาขยับขยับขยับมาเรื่อยๆหลายหลายครั้งแล้วครั้งนี้จะแน่นอนไหม
อ๋อครั้งนี้แน่นอนอยู่เลย ครั้งนี้แน่นอน
อยากให้ทุกคนรอก่อนเพราะว่า ผลงานชิ้นนี้มันมี process หลายอย่างมากนะมันอาจจะติดขัดตรงนู้นตรงนี้แต่ทุกคนเชื่อว่า ทีมงานเบื้องหลังจะทำให้มันออกมาดีที่สุดครับผม
โอเคขออนุญาตถามเรื่องพี่ซีค่ะล่าสุดที่โพสต์เรื่องไป
อ่า
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ยจริงๆก็มีหลายเรื่องเป็นเรื่องเดิมๆครับผมแต่เราจริงๆเราก็เคยพูดไปบ้างแล้วครับผมแต่เรารู้สึกว่า มันก็ห้ามไม่ได้มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกคนจริงๆแค่เรารู้สึกว่าไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนหรือลำบากและจริงๆเราก็อยากมีเพื่อนมีพี่มีน้องนะเราทำงานเราก็แบบว่าเราไม่ได้อยู่แต่บ้านตัวเองเราไปทำงานเราก็เจอศิลปินคนใหม่หรือว่าเพื่อนร่วมงานใหม่หรือว่าทีมงานใหม่ๆก็ enjoy ก็ที่อยากให้แบบว่าการทำงานร่วมกันทำให้คนอื่นเกิดปัญหาแล้ว ทุกคนก็เก่งกันเขาทุกคนที่เจอปัญหาผมถามแล้วว่าเอ้ย มันมีอย่างนี้โอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็ถามแบบทุกคนเลยผมว่าเขาว่าโอเคแต่สิ่ง มันคำว่าโอเคมันก็คือไม่อยากให้มันเกิด เขาก็แบบว่ามีผลกระทบอะไรไม่ดีไหมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากแบบว่าทำให้เรามีผลกระทบไม่ดีตัวผมเองก็ไม่อยากสร้างปัญหาผลกระทบให้ใครไม่ดีเหมือนกัน
ซึ่งมันเกิดจากบุคคลแค่เพียงเล็กน้อยแต่มันก็กระทบกระเทือนจิตใจของพี่ซี
จริงๆผมว่าทุกคนนะ ผมเองแล้วก็ของตัวเป็นคนที่3 4 5ด้วย มันเป็นเรื่องแบบนานมากแล้วเรื่องใหม่มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ตัดสินใจเพราะว่า มันอึดอัดใช่ไหมครับพี่ซีถึงอยากจะระบายบ้างอย่างเงี้ย
จริงๆเราเชื่อกันนะว่าอึดอัดไหมมันก็อึดอัดบ้างอยู่แต่เรารู้สึกว่า มันก็ control ใครไม่ได้แต่เราอยากพูดในความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันคืออย่างนี้แล้วก็อยากให้แบบคนไม่มากก็น้อยเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าเป็นคนอื่นมันก็มีสิ่งที่นี้อยู่ยังไงก็อยากให้แบบว่า พูดคำดีๆไม่ได้มีปัญหามันคือการพัฒนา
นิวฮิวใจยังไง
ฮิวใจยังไงบ้างเหรอจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นหลายรอบแล้วครับก็ไม่สบายใจทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็ ฮิวใจยังไงเหรอเราก็อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> หนูก็เป็นหนูตรงนี้แหละครับก็น่าจะฮิวใจให้เฮียได้บ้างในแต่ละวัน
แต่ในสิ่งที่พี่นิวโพสต์ไปแฟนคลับหลายคนรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรจะให้พื้นที่ศิลปินเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงที่เราเข้าใจเลยแฟนคลับบางส่วน
โอ้จริงๆจริงๆมันผมว่ามันควรที่เป็นเพราะว่าในพื้นที่การทำงานแต่ละคนก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวครับผมเราก็อยากให้ทุกคนแบบว่า เข้าใจว่ามันคือความเป็นจริงอะที่เราต้องแบบว่า มันเป็นแบบนี้ ไม่งั้น ผมก็อยากอยู่กับที่อยู่ในกรอบไม่ได้เจอคนนู่นนี่นั่นก็เจอความสามารถใหม่ๆหรือว่าการทำงานใหม่ๆเพื่อเป็นพัฒนาชีวิตตัวเองก็ตามแต่
ซึ่งตอนนี้คือ
ดีขึ้นแล้ว จริงๆก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เครียดหนักขนาดนั้นก็อยากบอกให้ทุกคนรู้
ตลอดค่ายมีส่วนช่วยจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็มีครับก็มีจริงๆเราคุยกับค่ายตลอดครับผมก็ได้คุยกับที่เราพูดกันตลอดว่าคุยกับทางกฎหมายได้ว่าไหนที่มันสามารถจัดการได้จัดการได้เราก็จะหาวิธีทางที่จะจัดการให้มันออกมาดีที่สุด
เรื่องราวเรื่องนี้มันมาถึงตัวพี่ซีเลย
จริงๆผมว่ามีอย่างไรก็มีไม่ใช่แค่ตัวผมตัวแต่ถ้าผมก็มีต่อไป
ยังได้ไหม
อืม ดี เอาพี่คนที่เริ่มเปิดใจ
ผมหวังว่า ผมเชื่อว่ามันไม่ได้เข้าใจหมดหรอกแต่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้น
ที่กีฬา
มันคือสัจธรรม มันคือ
อ่ะ
มนุษย์จริงๆ
มานุนิวนิดนึงคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นของเรา
อ๋อใช่ครับ ก็ นุนิวกำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับชื่อคอนเสิร์ตว่านุนิว First Concert Dreamcatcher ครับก็จะจัดขึ้นในวันที่ 10 กับ 11 สิงหาคมที่ IMPACT Arena Muang Thong Thani ครับก็จะเปิดขายบัตรวันที่ 22 มิถุนายนครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้มันมีความที่สำคัญยังไงความรู้นี่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับคิดว่าเป็นแบบงานที่ยิ่งใหญ่มากๆของชีวิตผมเลยครับเป็นแบบ คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอ่ะไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสเด็กตัวน้อยๆจะได้มีโอกาสไปยืนอยู่บน Impact คนเดียวครับ
ไม่น้อยแล้วโตแล้วหนูไม่น้อย
น้อยอยู่ตัวนี้ เล็ก
โตขึ้นมา
อย่างที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสขึ้น Impact มาบ้างครับครั้งหนึ่งกับค่ายดูมันดิแต่ว่าครั้งนี้เราต้องคนเดียวครับก็จะพยายามโฮเวทีให้อยู่ใครคิดว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้คุ้มกับคนดูแน่นอนครับเพราะว่า list เพลงที่ list มาก็คิดว่าเซอร์ไพรส์คนดูแล้วก็บวกกับเรื่อง guest ด้วย guest มีหลายท่านมากๆก็มีแซวๆกันอยู่เพราะว่า guest แบบ ค่าตัว guest คือเปิดเพิ่มได้อีกรอบนึงเลยครับเพราะว่าหลายท่านมาก
แต่เฮียก็ support มากแอบเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วย
ใช่ครับมีสปอนเซอร์ซูเปอร์ซันอยู่ในโปสเตอร์แล้วครับเรียบร้อยขอบคุณสปอนเซอร์
ทำไมพี่เราตัดสินใจเป็นสปอนเซอร์ให้นิว
ที่ใจดี
ข้อที่สี่
ไม่ตอน
อันนี้เรื่องอยากได้อะไรที่จะจ่ายให้ในคอนเสิร์ต
จริงๆเราก็อยากสนับสนุนหนูอยู่แล้วเรามีแบรนด์ของเราก็แต่ขึ้นซีพุกก็แปลก ซีพุกมันก็น่าจะแปลก
ไม่แปลกทุกคนชิน
คือว่าซีพุกเป็นสปอนเซอร์
เออ
ก็เอาแบรนด์เราเข้าใจนะครับผมจริงๆก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่า
อันนี้
ก็แบบก็ลดนิดนึงได้ไหมก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนิวถ้าเป็นไปได้อยากได้เฮียเป็นสปอนเซอร์หลักไหมคะ
อันนี้แล้วแต่เฮียเลยครับ มันจะต้องใช้เงินเยอะนะเฮีย
เลยเหรอ 15 ล้านโอ้ยไม่20 ล้านอะหนูคอนหนูอะ
ถึงหรอไม่รู้เหมือนกัน
เกิน10 ล้านเนี่ยชัวร์
มันก็ไม่แปลกนะเพราะว่าสปอนเซอร์ ขึ้นบนเวทีแล้วก็สปอนเซอร์ก็ขึ้นเวทีด้วย
สปอนเซอร์ท่านนี้เขา ได้สิทธิพิเศษเยอะนะครับนอกจากจะมีชื่อแล้วอาจจะได้ไปอยู่บนเวทีด้วย
ไปนั่งอยู่บนเวทีด้วย
อาจจะได้อยู่บนเวทีด้วย
แค่ภาพจริงก็พิเศษเหรอ
เอาเยอะครับเยอะ
แล้วมึง จ่ายเท่าไหร่ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ สิทธิพิเศษเยอะจังเลยอ่ะ
นอกจากจ่ายในคอนเสิร์ตมีจ่ายนอกรอบไป หรือเปล่าคะ
จริงๆ
รอบเลยหนู
จริงๆนอกรอบก็มีบ้างปรับรายครับมีเรื่อยๆครับรู้สึกว่าสปอนเซอร์เจ้านี้เขาแบบ ลงทุนกับเราเยอะมาก
เจ้านี้เป็นเจ้าที่ครับไม่ใช่ เป็นเจ้าที่ อยู่ไม่ไปไหนไม่ใช่
ไม่มีแล้ว พอแล้ว
ขอบคุณมากครับ
คนพร้อมให้
ขอบคุณครับ
ฝากนิดนึงคอนเสิร์ต เราบัตรเมื่อไหร่อะไรยังไง
เอา ครับก็ สำหรับ อีกนิดนึง
เราจังหวัดไม่เราจังหวัดก่อนลูกไปแล้ว
อีกนิดนึงครับ <laughs> ขอฝากคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายครับก็คอนเสิร์ตนุนิวนะครับนุนิว First Concert Dream Catcher จะเปิดขายบัตรวันที่ 22 มิถุนายนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกมาดูหน้างานในวันที่ 10 กับ 11 สิงหาคมก็มีแบบ live streaming ด้วย จากที่ Impact 2 รอบนะครับใครมาได้ก็อยากให้มานะ
ได้รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนทุกคนจริงคอนเสิร์ตครั้งแรกหนูต้องเป็นสิ่งที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตนะ
ขอบคุณครับ
ครับ